โคกหนองนา นอกจากเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ทางด้านเกษตรกรรมแล้ว ยังเป็นศิลปะ เป็นแบบฝึกหัดที่ดีในการที่จะรวมเกษตรที่หลากหลาย ให้มาอยู่ในพื้นที่เดียวกันในเวลาเดียวกัน รักษาความหลากหลาย แต่ความหลากหลายนั้นก็เกื้อกูลซึ่งกันและกัน นี่คือพระราชดำรัสตอนหนึ่งเกี่ยวกับอารยเกษตร ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยทรงมีพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอด ตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ด้านการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้บริหารจัดการน้ำและพื้นที่การเกษตร ผสมผสานภูมิปัญญาพื้นบ้าน ให้สอดคล้องกับธรรมชาติในพื้นที่นั้นๆ โคกหนองนาจึงเป็นแนวทางทำเกษตรอินทรีย์ และการสร้างชีวิตที่ยั่งยืน จัดสรรธรรมชาติอย่างสมดุล
แบบที่นี่นะคะของเราก็จะเป็นแบบของสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะคะทั้งหมดสามไร่นะคะซึ่งเป็นความหวังนะคะที่ครอบครัวของดิฉันก็ได้รับของขวัญนะคะจากสำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะกรมการพัฒนาชุมชนนะคะมอบของขวัญชิ้นใหญ่เป็นศาสตร์นะคะของพระราชานะคะที่ตัวดิฉันเองนะคะได้น้อมนำมาใช้นะคะจนถึงวันนี้นะคะดิฉันก็มีความมุ่งหวังนะคะว่าสิ่งของขวัญนะคะที่หยิบยื่นนะคะให้กับครอบครัวดิฉันมานะคะดิฉันก็จะต่อยอดนะคะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์นะคะแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มนะคะอนุรักษ์หวงแหนนะคะต่อยอดในเรื่องของการทำโคกหนองนานะคะให้สามารถตอบโจทย์นะคะว่าสามารถทำให้เราอยู่ได้นะคะพออยู่พอกินที่โคกนะคะที่เป็นโคกเราก็จะปลูกเป็นไม้ป่านะคะที่นานะคะเราก็จะปลูกเป็นข้าวนะคะส่วนในหนองน้ำนะคะเราจะเลี้ยงปลากินพืชแล้วก็ปลูกผักที่เหมาะสมนะคะส่วนในกิจกรรมที่เราทำทั้งหมดนะคะก็จะเป็นการอนุรักษ์นะคะก็คือทำเกษตรอินทรีย์ทั้งแปลงนะคะ
บนพื้นที่การเกษตรกว่า ยี่สิบ ไร่ภายในหมู่ที่ สาม บ้านดง ตำบลตาคง อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ของวาทินีบุตรดาลู ที่ผันชีวิตจากมนุษย์เงินเดือน กลับมาทำมาหากินในที่ดินมรดก หวังที่จะทำการเกษตรปลดเปลื้องหนี้สิน มีชีวิตพอเพียงได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว ซึ่งกว่า สิบห้า ปีที่สะสมความรู้ พัฒนาแหล่งน้ำ ปลูกข้าวอินทรีย์ เลี้ยงสัตว์ และทำไร่นาสวนผสม โดยน้อมนำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ จนปัจจุบันกลายเป็นเกษตรกรตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จ และนำพาประโยชน์สู่ชุมชน กระทั่งล่าสุดได้รับเลือกให้เป็นครัวเรือนต้นแบบในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล จากสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์
พัฒนาชุมชนนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสังขะนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานในการสนับสนุนโครงการพัฒนาครัวเรือนต้นแบบในการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลเนี่ยแปลงของคุณวาทินีเนี่ยจุดสำคัญก็คือเขาเป็น แปลงที่มีการเตรียมความพร้อมซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของคนที่จะทำโคกหนองนานะอำเภอเราก็ในฐานะผู้สนับสนุนนะครับก็ สร้างเครือข่ายให้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ
กว่าจะค้นพบความสุขที่ยั่งยืน จนได้รับโอกาสและเป็นที่ยอมรับ อาจต้องพบกับอุปสรรคมากมาย จากที่เมื่อก่อนเคยคิดว่าการมีเงินมากๆนั้นคือความสุข จนมองข้ามสิ่งใกล้ตัวที่ไม่อาจซื้อได้ด้วยเงิน นั่นคือการได้กลับมาพัฒนาบ้านเกิด อยู่อย่างพอเพียงและพึ่งพาตนเองได้ สามปีที่วาทินีลองผิดลองถูกลงทุนมหาศาลกับการปลูกพืชเชิงเดี่ยว สิบห้า ปีกับโอกาสฝึกฝนเรียนรู้ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง จนประสบความสำเร็จ และได้รับคัดเลือกเป็นครัวเรือนต้นแบบสู่แนวทางโคกหนองนาโมเดล ระยะเวลากว่า สิบแปด ปีนี้ พิสูจน์ได้ว่าศาสตร์พระราชา คือความยั่งยืนที่สามารถเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้ ซึ่งวาทินีและครอบครัว พร้อมที่จะร่วมสืบสานแนวทางนี้ ต่อยอดพัฒนาพื้นที่ของตนให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ เพื่อแบ่งปันภูมิปัญญา สร้างประโยชน์ล้ำค่าให้กับชุมชนสืบไป